เรามาดูขั้นตอนการ swap เหรียญนะครับ เหรียญ OC นะครับ หรือเหรียญจาก Oxcash นะครับ ให้เป็นนะครับ เมติก ถ้าเราจะขายนะครับ เราจะขายเหรียญ เราจะต้อง เหรียญ OC นะครับ หรือว่าเหรียญของ Oxcash เนี่ย จะยังไม่อยู่ในกระดานนะครับ ยังไม่ได้ดูกระดานของ บิทคับ ก็จะต้อง swap ให้เป็น เมติก ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอา เมติก ไป เข้ากระดานนะครับ เข้ากระดานของ บิทคับ แล้วก็ค่อยเอาไปขายครับ คลิปนี้ก็เป็นการ swap เหรียญนะครับ OC ให้เป็นเมติกส่วนนะครับ คลิปหน้านะครับ ก็จะ เป็นขายให้ดูนะครับว่าขายยังไงนะครับ เมทัลมาร์กก็จะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ เมทัลมาร์กกับ บิทคับ นะครับ อันนี้มีอยู่7เหรียญนะครับ เหรียญ OC มีอยู่7เหรียญ เหรียญเมติกมีอยู่3เหรียญกว่านะครับ จำไว้เลยนะครับ เหรียญเมติกนะครับ ถ้าคุณไม่มี เมติกไว้อะ ถ้าเกินจากค่าธรรมเนียมมันจะอยู่ที่ว่า ประมาณ 0.02 กว่านะครับ มันถึงจะ swap ได้นะครับ คือว่าถ้าไม่งั้นเราต้องไปเอาเมติกเข้ามาก่อน ให้คนเอาโอนเมติกให้เรานะครับ แต่ถ้าเรามีเมติกอยู่แล้ว เนี่ยเราก็พอเพียงพอค่าธรรมเนียมเราก็สามารถ swap ได้เลยนะครับ swap เหรียญก็ เข้าไปที่นี่นะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคย ครั้งแรกนะครับ มันจะต้องเอา Oxchain Finance นะครับมาวางนะครับ เข้าไปที่อันนี้แล้วก็เข้าไปวางผมลองวางให้ อันนี้ผมวางไว้แล้วนะครับ ส่วนลิงก์นะครับ ลิงก์ไว้ ลิงก์ของ Oxchain Finance นะครับ ก็ เดี๋ยวแปะไว้ใต้ วิดีโอนะครับ อันนี้ผมวางไว้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้ ก็แตะไปที่หัววัวเลยนะครับ แตะที่หัววัวแล้วก็ swap อันนี้เราก็สลับออกมานะครับ ข้างล่างเป็นเมตริกนะครับ เราจะ swap OC นะครับ select token นะครับ เรากดไปที่ OC นะครับ ของเรามี OC อยู่7เหรียญใช่ไหมเราจะ swap เป็นเมตริก เราจะเอา OC swap เท่าไหร่นะครับ อันนี้ มันศูนย์อยู่นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ใส่ตัวเลข สมมติว่าผมจะ swap อยู่ที่7เหรียญนะครับ7เหรียญ ครับอันนี้ OC มาเป็นเมตริกนะครับ เลื่อนขึ้นมาก็จะเจอ swap แล้วกด swap เลย มันก็เด้งเข้ามาหน้านี้มันก็จะขึ้นมาว่า ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ในการ swap นะครับ ถ้าเหรียญน้อยมันก็ค่าธรรมเนียมมันก็น้อยนะครับ นี้ผม แค่7เหรียญนะครับ ก็จะ ค่าธรรมเนียมนะครับ มันก็อยู่ที่ 0. ต่อครั้งนะครับ ต่อครั้งเป็นต่อครั้ง 0.0268 เนี่ยครับ ขึ้นมา confirm แล้ว ถ้ายังโหลดไม่เสร็จมันก็จะ ไม่น้ำเงินอย่างเงี้ย อันนี้คือโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ กด confirm เลย เนี่ย confirm transaction นะครับ คือยังหมุนอยู่ก็หมายความว่า ยังไม่นี่แต่เมื่อกี้เนี่ย เขียวแล้วเห็นไหม ลึบ complete ก็หมายถึงสำเร็จนะครับ เขียวก็คือสำเร็จนะครับ ตัวเขียวถูกเขียวคือว่าสำเร็จแล้ว เราก็ไปดูเลยเห็นไหม ก็ เมติก ก็ตอนแรกมีอยู่3เหรียญนะครับ ที่ผมสวอปไปอีก ก็เมติกเพิ่มมาเป็น7เหรียญแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็น เอาไปขายนะครับว่าการขายเหรียญในกระดาน Bitkub นะครับ ทำอย่างไรนะครับ